เฮ้ยเชี่ยเสื้ออะไรวะเนี่ยโคตรเท่นะ match ได้ทุกลุคเฟียวได้ทุกแนวกับเสื้อ GT เปียกน้องรักคนไหนที่อยากจะซื้อเนี่ยเดี๋ยวพี่ลดราคาให้เลยเอาไปเลยลด100 บาทพอแล้วขายเลย 1,190 บาทส่งฟรีใครสนใจซื้อเนี่ยทักไปที่เพจได้เลยนะน้องรักตอนนี้ผมอยู่กับยูทูบเบอร์ชื่อดังแห่งวงการ Blox Fruits PVP โหดมากเลยใช่ไหมครับคนนี้
เออฮะฟาร์ม
ฟาร์มอะไรอ่ะ
ฟาร์มอย่างเดียวไงพี่
เอ็งไม่ตัดแล้วเอ็งจะฟาร์มอะไรอีกอ่ะ
ก็หาของในเกมไง
คือตอนนี้เอ็งมีทุกอย่างเลย
พี่ก็พี่ไม่เตรียมผมก่อนผมพูดโอ้โหโย่สุดหล่อโยผมไอจิตนะครับ
ทำไมต้องโยสุดหล่อ
ผมชอบพี่ไงผมเลยโยตาม
มาเดี๋ยววันนี้เตจะมาสอนพี่เล่น Blox Fruits เพราะว่าพี่ไม่ได้มาเล่นนานแล้วนะ
อันนี้เผ่า V4 tier ไหนเนี่ยพี่
พี่ไม่รู้เลย
อ้าวอันนี้ร้านอะไรครับเนี่ยร้านฟาร์ม
Easy Farm กันแหละพี่ใช้ Easy Farm เพราะว่าที่นี่เรารับฟาร์มหลาย
เออ
map รับเติม Robux รับกด gamepass และเราก็ขายไก่ตันสนใจลิงก์ใต้คลิปเลย
เราจะไปไหนกันดีพี่
เต้อยากพาพี่ไปไหนอะพี่ไปหมดแหละ
ผมพาพี่ไปเกาะใหม่ดีกว่า เคยมาปะเนี่ยที่เนี่ย
ไม่เคย คืออะไรอะ
มันคือเกาะใหม่พี่เกาะสตรี
มันมีบอสไหม
ไม่มีพี่แต่มันมีบอสเลยบรรทานอ่ะ
เต้ไม่ใช่ล่าค่าหัว
เมล่า
ก็พี่ยังเห็นเองไปหนึ่งหนึ่งกับใครอยู่เลยคนดังอ่ะ
ไปตาม หนึ่งกับพี่ไหมล่ะ
อ้าว เองท้าเหรอ
อ้าวได้มา
เองอยากให้พี่จับตำรานะ
ผมตำราคิดเนพี่รู้จักเปล่า
ไม่รู้จักอะดิรู้จักแต่มังกรอะ
โอ้
ถ้าเองชนะพี่จะให้เองเข้า clan โซเนีย clan ที่ใครๆหลายคนอยากเข้า
เอ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ยพี่
เอาเฮ้ยน้องกูโดน
เฮ้ยลุมลุมลุม
น้องกูโดนเฮ้ยมันปีนยังวะ เฮ้ย
เฮ้ยช้าง
เตเองเป็นกัดกล้วยเหรอ โอ้โห เฮียวะเนี่ย
เอามันพี่เอามันเอามัน
นะครับน้องรัก เฮ้ย
ผมได้ผมได้ผมได้
เฮ้ยเตเอาแล้วเฮ้ย
เอาเลย
เฮ้ยเต ได้ เฮ้ย
เฮ้ย
คือขึ้นสูงจังอ่ะเต ไม่ไหว ไม่เปิดแล้ว
ลาก่อน
เฮียอะไรเนี่ยกูสู้กับเฮียอะไรอยู่วะเนี่ยเตเอาไอ้ผลพักก่อนนะมันอยากสู้กับเตอ่ะ
พี่แจ็คเอามันผมผลักมาให้แล้วพี่
อุ้ยมันโดนพี่โอ้
ผลักไหนช้างหน
เฮียช้างน่ากลัวยังวะ อ้าวเต
เอา
เนี่ยแหละ ตำรามังกร มาดิมาดิ เฮ้ยเอ็งวับได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเต้มันคือเหี้ยอะไรวะเนี่ยพี่ไม่เคยรู้เลย อ้าว
โอ้ย
อ้าวพี่ให้เต้นี่นะเต้หายไปไหนอ่ะ
มันหัวพี่ไง
อ้าวจะเรียกพี่หรอวิ อ้า
พี่กินข้าวหมอjack ตำรามังกรพี่อ่ะมันเก่าเกินไปแล้วฝุ่นเกาะแล้วพี่
เต้พูดแบบนี้อย่าไว้โอ้โหแล้วท่าเท่ด้วยนะ
เออ
ยืนหน่อยดูดิโหตัวแมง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 เฮ้ยเด็กชอบตายดิแบบเนี้ย
พร้อมยังพี่
เอาอีกเหรอให้พี่สวมวิญญาณไหม
ได้เอาจริงเลย
พี่เมมเลยพี่เมมเลยมาพอดีว่าค่าหัวพี่มันตั้ง30 ล้านแล้วเองมาตบพี่แบบนี้มันไม่ได้
ที่มีบัฟ30 ล้านอ่ะเฮ้ยเฮ้ยพี่ผมโดนแจมเราขอแค่เคลียร์ก่อน โอเคเรียบร้อยพี่เห็นคนเมื่อกี้ปะแต่พี่จะเป็นอะไรเมื่อกี้
มาพี่ก็อยากเป็นเหมือนกันแหละ
อ้าง
เฮ้ย มา ว่าพี่เมมสำรองมังกร เฮ้ยนั่นมาอีกแล้วไอ้ห่าเอ้ย
มันไม่เข็ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าให้น้องเลิฟ วิแม่งไม่โดนเลยโอ้โหเชี่ย
ตายตาย
เอาแบบนี้เตะก็ได้เลือดดิเฮ้ย
ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยนี่พี่สู้กับนารูโตะวะเนี่ย มาอีกแล้วรอบนี้พี่เอาเตะนะ
เอาเลยเอาเลยพี่
นี่โดนตายพี่ไม่เปิดเผาด้วย ตาย ตำรามังกร
โกงอ่ะ โกงอ่ะ
เพิ่งกลับมาเล่นนะเนี่ย
พี่ค่าหัว30M อ่ะไม่ทำอย่างอื่นเหรอพี่
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ทำไมเตจะพาพี่ไปฟาร์มหรือไง โอ้ย
ไม่รู้ดิพี่
เตอันนี้เตเป็นติดไวรัสอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมเตเลือนอ่ะ
ไม่ไม่ทักทายมันเปลี่ยนไปแล้วพี่ยุคสมัยอ่ะ
คือยังไง
ก็อันนี้ไงยุคสมัยเปลี่ยนไปก็ต้องอันนี้ดิทักทายแบบใหม่
แล้วเองได้ทักทายแบบนี้ในคลิปเองวะเนี่ย
ไม่
เองมันเลือนในช่องพี่เลยเหรอ
ปลดปล่อยไง
ว่าคลิปก็มีแค่นี้แหละน้องรักเอาจริงเลยนะผมไม่รู้ว่ากลับมาเล่น Blox Fruits เนี่ยผมต้องอัดอะไรดีพอดีว่ามีน้องที่ทำคอนเทนต์ Blox Fruits อยู่ก็เลยชวนมาอัดด้วยแล้วผมเสียดายคลิปอะก็เลยมาตัดสั้นๆให้ดูนะเอางี้ดีกว่าน้องรักถือว่าเป็นการไถ่โทษที่คลิปนี้มันสั้นน้องรักถ้าเองกดไลค์คลิปนี้ถึง 20,000 ไลค์เนี่ยคลิปต่อไปเดี๋ยวพี่ลงโลกเอ๋อให้เลยเป็นข้อเสนอสุด exclusive ที่มึงไม่สามารถปฏิเสธได้ไม่ต้องรีบกดกันนะน้องรักเดี๋ยวกูขี้เกียจทำช้าๆเนี่ยแหละไม่ต้องรีบหรอก เดี๋ยวถ้าถึง 20,000 ไลค์เดี๋ยวพี่ก็ต้องมาทำอีกพี่เหนื่อยไม่ต้องกดหรอกชะตาอยู่ในมือพวกเองแล้วนะว่าพวกเองจะเลือกแบบไหนอะคลิปนี้พี่ไปแล้วนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าน้องรักบ๊ายบาย